เวลาที่เราสูดลมหายใจเข้าปอดแบบนี้ จะมีออกซิเจนจำนวนมากเดินทางเข้าสู่ร่างกายของเรา แต่รู้ไหม ว่านอกจากปอดที่เป็นแหล่งส่งผ่านออกซิเจนในร่างกายแล้ว ยังมีอวัยวะบางส่วนที่สามารถเปลี่ยนสารแปลกปลอมในร่างกายให้กลายเป็นออกซิเจนได้เองอีกด้วยนะ เป็นการสร้างออกซิเจนที่น่าทึ่งจากปฏิกิริยาเคมี อวัยวะนั้นก็คือ ตับ มาทำการทดลองพิสูจน์ให้เห็นจริง นำตับไก่สดหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ใส่ลงไปในขวดทดลองรูปชมพู่ แล้วใส่น้ำยาล้างแผลที่มีชื่อเรียกทางเคมีว่า ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ลงไป สังเกตในขวดให้ดีๆ จะเกิดฟองสีขาวขึ้น คำถามข้อแรกเริ่มขึ้นที่ตรงนี้ ถ้าเรานำธูปติดไฟ จุ่มลงไปในขวดทดลอง จะเกิดปฏิกิริยาแบบใดขึ้น และอย่าลืมตอบด้วยนะว่าเป็นเพราะอะไร มีคำใบ้ให้ว่า เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการสร้างก๊าซออกซิเจนในร่างกาย